Check the mic and make sure it sound right, boy. It sound right, boy.
Down.
It sound right, boy.
LEGO BIKE Channel นะครับ ได้ชมกันไปแล้วนะ สวยน่าปั่นใช่ไหมครับลูกค้า มันก็จะเป็นตัวโมเดล R12 Pro ตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Twitter เรานะครับ ตัว R12 จะเป็นการอัปเกรดแทบจะใหม่หมดเกือบทุกจุดเลยนะครับ ทั้งตัวเฟรมแล้วก็ตัวชุดเกียร์ที่ให้มา รูปแบบของตัวชุดเกียร์ให้มาก็จะเป็นตัวชุดเกียร์ไฟฟ้า 13 speed พร้อมเซ็ต complete คราวนี้ได้ล้อคาร์บอนมาด้วย รายละเอียดเดี๋ยวเราไล่แจงกันทีละจุด แล้วก็หลักๆวันนี้ผมจะโฟกัสในเรื่องของชุดเกียร์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัวเฟรมกันก่อน ก็จะยังเป็นโจทย์คงไว้ซึ่งความเป็นเฟรม aero นะครับในตระกูลของรถ Twitter ตัวเฟรม aero ก็หลักๆครับชี้ชัดโฟกัสไปเรื่องของการทำความเร็ว การทำให้การปรับสรีระร่างกายตัวคนปั่นให้เข้ากับตัวจักรยานได้ง่ายขึ้น ในโจทย์ของฟอร์มเฟรมเขาที่เป็น full carbon แล้วก็ตะเกียบที่เป็นคาร์บอนนะครับ คงเดิมไว้ก็คือหลักอาร์เป็นคาร์บอนแล้วก็ที่สำคัญแฮนด์ integrate คาร์บอนที่เป็นงานซ่อนสายนะครับ ตรงนี้ก็ยังจะเป็นรายละเอียดเหมือนโจทย์ตัวรุ่นที่ผ่านมา แต่คราวนี้จะเพิ่มเติมในเรื่องของตัวล้อที่เป็นล้อคาร์บอนนะครับ ตัวนี้จะได้โจทย์เป็นได้ล้อคาร์บอนได้ดุมคาร์บอนมาเลย เป็นขอบ U นะครับหรือขอบอ้วนนั่นเอง ขอบ U ขอบอ้วนก็จะช่วยลดหลั่นเรื่องของแรงลมปะทะด้านข้างทำให้เราปั่นสบายขึ้น ต่อด้วยเรื่องดุมที่ว่าเป็นดุม คาร์บอนมานะครับ ก็จะโดนอัปเกรดให้เป็นใช้ระบบล็อกของไบดิสเป็นระบบ center lock ด้วย ก็คือปรับเปลี่ยนแทบจะใหม่หมดหลาย ๆ จุดเลยนะครับ ตัวดุมล้อยังคงไว้ซึ่งมาตรฐานของ Retrospect นะครับ จากผู้ที่ใช้งานจริง แล้วก็ปากต่อปากนำเสนอ เพื่อนร่วมก๊วนหรือว่าสมาชิกใหม่ในกลุ่มก๊วนจักรยานก็จะเป็นโจทย์ของการการันตีแล้วว่ารถ Twitter คุ้มค่าเรื่องของเม็ดเงินที่เราจ่ายออกไปได้ทั้งตัวเฟรม ตัวอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายนะครับ คงเดิมไว้ก็คือตัวระบบลูกปืนล้อก็จะเป็นระบบแบริ่งหน้าหลังนะครับ หน้า 2 หลัง 2 แล้วก็ในโม่อีก 2 มิติความไหลลื่นของเขารวมถึงมิติเสียงของโม่นะครับ ก็จะได้ feel นี้ลื่นๆแบบนี้นะครับ นี่คือรถ complete ในตัว R12 ของ Twitter นะครับ คราวนี้ หลักๆผมจะมาโฟกัสเรื่องชุดเกียร์ไฟฟ้ากัน เพราะโครงสร้างตรงนี้ที่อัปเกรดมาเพิ่มก็จะเป็นมิติเหมือนที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องคาร์บอนนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ ตัว shifter กันก่อน shifter ตัวนี้จะเป็นตัวของ ชุดเกียร์ไฟฟ้าในรุ่นของ TX นะครับ ตัว shifter เพิ่มเติมอีกรายละเอียดก็คือจะเป็นตัวทำงานควบคู่กับระบบเบรกที่ตอนนี้ระบบเบรกของรุ่น R12 มันจะเป็นระบบ Full Hydraulic แล้วก็คือเป็นระบบน้ำมันเต็มระบบมีเรื่องของน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้อง รูปแบบของตัวน้ำมันที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นน้ำมัน mineral oil นะครับก็คือดูแลรักษาง่าย การขยายตัวนี้อยู่ที่จุดต่ำกว่า ลดปัญหาเรื่องของเบรกติดได้ดี คราวนี้ตัว Full Hydraulic นะครับก็จะควบคู่กับตัวชุดเบรกที่เรากล่าวไปก็คือตัวเบรกตัวเบรกดิสก็จะได้เป็นขนาดหน้าหลัง 160 มิลและที่สำคัญเป็นระบบ center lock แล้วนะครับก็จะอุ่นใจในมาตรฐานของอุปกรณ์ที่เราเลือกติดตั้งเข้าไป กลับเข้ามาเรื่องของไฟฟ้า ไฟฟ้าตัวนี้ในรูปแบบของชุดเกียร์ไฟฟ้าก็คือเป็นตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก ระบบเกียร์ไฟฟ้าที่เอาเข้ามาใช้อยู่กับตัวรถ Twitter นะครับตัว TX ตัวนี้ก็จะได้ในระบบของความเป็นระบบ wireless ก็คือไม่มีสายเลย การส่งสัญญาณหรือการรับสัญญาณทุกอย่างจะเป็นลักษณะของ wireless นะครับรูปแบบการทำงานไม่มีสายต่อสายเชื่อมแต่ละจุด ระบบการ control ฝั่ง shifter ก็จะใช้ระบบของตัวฐาน CMOS ที่เป็นฐานเม็ดกระดุมนะครับเป็นตัวจ่ายพลังงานอยู่ที่ shifter ซ้ายและขวา ตัวนี้รูปแบบของการ service การ maintenance ก็ง่ายครับปรับเปลี่ยนเปิดเปลี่ยนและหาตัวอะไหล่ตัวแบตเตอรี่ได้ง่ายนะครับแต่ว่าอายุการใช้งานของเขาเท่าที่โรงงานเคลมมาค่อนข้างจะยาวนานนะครับตัว shifter ตำแหน่งของแบตเตอรี่นะครับซ้ายกับขวาครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อตรงอีก 2 ชิ้นนะครับก็จะเป็นตัวสับจานแล้วก็ตัวตีนผีนะครับตัวสับจานตัวตีนผีแบตเตอรี่จะแยกชิ้น อยู่กันคนละชุดนะครับตัวแบตเตอรี่ก็จะติดตั้งมาค่อนข้างจะเป็นระบบของยึดค่อนข้างแน่น แล้วก็กันเรื่องของขั้วแบตเตอรี่หลวม รูปแบบเลยเป็นชิ้นงานคล้ายๆ กับเหมือนจะมองดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเป็นชิ้นเดียวกัน แต่จริงๆก็คือเป็นระบบ safety เรื่องของขั้วที่บางครั้งการใช้งานอาจจะกระทบกระแทกแล้วก็มีปัญหาเรื่องขั้วหลวมในการใช้งานระยะยาวอย่างเงี้ยรูปแบบเลยเป็นการชาร์จที่ตัวอุปกรณ์ได้เลย ก็คือชาร์จที่ตัวสับจาน1จุด แล้วก็ชาร์จที่ตัวตีนผี 1 จุดนะครับรูปแบบและงานดีไซน์เขาค่อนข้างจะทำมาให้มันดูเขาเรียกอะไรนะดีไซน์ถึงความแข็งแรงของตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับตัวโครงสร้างของทั้งตีนผีแล้วก็ตัวสับจานนะครับตัวตีนผีจะเป็นลักษณะของตัว body case จะค่อนข้างจะใหญ่ก็คือสามารถ support เฟืองที่เป็นสเปค 34 ได้เลย โดยที่ไม่ต้องต่อหรือว่าเพิ่มอุปกรณ์ใด ๆ ตัวตีนผีก็จะอยู่ในรูปแบบของอุปกรณ์ที่ safety เรื่องของกันน้ำอยู่แล้วนะครับ โครงสร้างของตัวตีนผีที่ support ขนาดของเฟืองที่มาสเปคใหม่ ตัวเฟืองที่เป็นสเปคใหม่เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์และครอบคลุมได้แทบจะทุกสไตล์การปั่นเลยนะครับ ด้วยจำนวนเฟืองเกียร์ที่เขาเยอะขึ้นเนี่ยก็คือจะมาสะท้อนแล้วก็มาชี้ชัดมาแก้ปัญหาเรื่องของความไม่สัมพันธ์กับรอบขาในความไม่ละเอียดของเกียร์นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเมื่อก่อนเราเวลาเลือกใช้เกียร์ถ้าเป็น racing ปุ๊บเราก็จะอยู่กับโจทย์เฟือง racing ที่เป็นเฟืองละเอียดใช่ไหมครับพอจะไปไต่เขาก็ต้องเปลี่ยนเฟืองเป็น ชุดเฟืองที่เป็นใหญ่ขึ้น เพื่อของการ support ของการขึ้นเขา พอเฟืองที่ใหญ่ขึ้นปุ๊บ รอยต่อของช่วงสตาร์ทช่วงต้นๆการกระโดดของเกียร์มันก็เลยมีเยอะค่อมใบไม่ได้ละเอียดเหมือนเฟือง racing ใช่ไหมครับแต่โจทย์ของ 13 speed ก็คือช่วงตั้งแต่ต้นจนถึงค่อนบนเนี่ยมันจะละเอียดละมันไล่ step เลย 11 12 13 14 15 16 17 18 อย่างนี้นะครับคือเวลาเราปั่นเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ในแต่ละย่านของการเปลี่ยนเกียร์ความสัมพันธ์กับรอบขาเรามันจะไม่เจอการหนักไปหรือเบาไปอย่างเงี้ยนี่คือความครอบคลุมของสเปคเฟืองที่เยอะขึ้น ก็จะแลกมากับความละเอียดของตัวเกียร์ที่เราได้ แล้วก็จะปั่นทำให้การปั่นของเราสนุกขึ้น นะครับนั่นคือสเปคของตัวเฟือง 13 speed ในสเปคที่เขาให้มาก็จะเป็น 11 34 นะครับครอบคลุมได้ทุก route อยู่แล้วครอบคลุมทุกสไตล์การปั่นเลยไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางราบตัวเฟืองตอบโจทย์และ support ด้วยโครงสร้างของตีนผี support มาให้ยืดและขยายรับความกว้างของเฟืองได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับคราวนี้ก็จะมาดูเรื่องของระยะเวลาของการใช้งานกับตัวแบตเตอรี่ที่เราชาร์จหนึ่งครั้งแล้วออกไปปั่นเนี่ยใช้เวลาการทำงานได้นานขนาดไหนตัวนี้โรงงานเคลมไว้ว่าการชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานต่อการกดปรับเปลี่ยนเกียร์เนี่ยได้ถึง 20,000 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะตอบโจทย์ในเรื่องปัญหาเก่าของความกังวลใจที่เราออกไปปั่นจะกลัวเรื่องแบตเตอรี่หมดแล้วเฮ้ยจะกลับบ้านยังไงเฮ้ยจะปั่นยังไงให้สะดวกในตอนกรณีของแบตหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตัดโจทย์ตัดปัญหาเรื่องของชั่วโมงของการทำงานของตัวแบตเตอรี่นะครับนี่คือตัวชุดเกียร์ไฟฟ้าของเขาที่พัฒนามาแล้วรูปแบบเพิ่มเติมอีกก็คือเรื่องของ ความสะดวกสบายในการใช้ระบบเกียร์นะครับคือตัวเกียร์ของเขามันจะอยู่ใน feel ของการสัมผัสหรือจิ้มเบาๆในการปรับเปลี่ยนเกียร์ จะเห็น feel การทำงานมันจะได้ feel นี้ feel ในการออกแรงกดของตัวอุปกรณ์ ค่อนข้าง smooth แล้วก็นิ่มแล้วก็แม่นยำกว่าระบบของตัว shifter ที่เป็นระบบสายที่สำคัญความเพิ่มเติมของรายละเอียดของพวกระบบเกียร์ไฟฟ้ามันก็จะมีในเรื่องของจังหวะ trim เล็ก trim ใหญ่ที่ผลักหลบโซ่ในตำแหน่งที่เราใช้โซ่ที่มันทะแยงหรือเยื้องเกินอย่างเงี้ยตัวเนี้ยตัวสับจานแล้วตัวตีนผีจะทำงานสัมพันธ์กันในกรณีหลบให้ก็คืออย่างเราใช้จานหน้าใหญ่ที่บางครั้งในตำแหน่งที่เราต้องไล่เฟืองหลังขึ้นไปเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมครับตัวสับจานจะทำการโยกตำแหน่ง trim ใหญ่อิสระให้เราใช้งานได้สะดวกขึ้นหรือรวมไปถึงจังหวะ trim เล็กนะครับอย่างตัวเนี้ยตัวโครงสร้างของตัวชุดเกียร์ไฟฟ้าชุดนี้ตัว trim เล็กเขาจะ fix ตัวตำแหน่งของ2ใบต้นไว้ให้ก็คือกรณีของเราใช้จานหน้าเล็กนะฮะ เดี๋ยวผมปรับลงมา กรณีของเราใช้จานหน้าเล็กซึ่งโดยทั่วไปจานหน้าเล็ก1กับ1เราจะไม่ปั่นอยู่แล้วใช่ไหมครับรอบของการปั่นไม่ค่อยสัมพันธ์กับจังหวะการปั่นเพราะฉะนั้น2ใบแรก11กับ12ในกรณีของการใช้ใบเล็กเนี่ยเราจะปรับลงไม่ได้ตัวนี้ระบบของโปรแกรมที่เขาเขียนเขาจะบังคับ2ใบเล็กจะใช้ควบคู่กับจานหน้าใบเล็กไม่ได้ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยทำไมถึงปรับลงใบเล็กไม่ได้แต่ถ้าใช้กรณีของจานหน้าใหญ่ เดี๋ยวผมขึ้นจานหน้าใหญ่ก่อน กรณีของขึ้นจานหน้าใหญ่ตัวตำแหน่งของเฟือง ของการไล่เฟืองหลังมันจะใช้ครบทุกตำแหน่งของเกียร์นะครับไล่ไปตั้งแต่ใบแรกเลย11จนถึงใบหลังสุดก็คือใช้งานได้ครบปกติแต่มันจะเป็นการ fix ของจังหวะของ trim เล็กไว้เฉยๆไม่ให้ใช้ในกรณีของ จานหน้าเล็ก นะครับ เนี่ยเห็น feel การทำงานไหมเรากดแบบจิ้มๆง่ายๆอย่างนี้เลยในการทำงานของใบเล็ก ตัวเกียร์เขาจะลดบังคับไว้ เดี๋ยวผมมีภาพของกล้องแพนขึ้นดูให้อีกทีนึงนะครับ ว่า2ใบเล็กเขาจะ fix ไว้ไม่ให้ใช้ เพราะเหมือนที่พูดไปรอบแรกก็คือเกียร์ในตำแหน่งนี้มันจะเป็นอัตราทดที่ไม่ได้สัมพันธ์กับรอบขาอยู่แล้ว แล้วก็จะ safe ในเรื่องของตัวโซ่กับระยะของ chainstay หลังใกล้กันอย่างเงี้ยบางทีเราตกหลุมหรือมันกระแทกตัวเฟรมใช่ไหมครับเพราะตำแหน่งที่ปั่นในตำแหน่งที่หน้าเล็กแล้วหลังเล็กอย่างเงี้ยในความเบาที่เราอยากได้ตำแหน่งนี้มันควรที่จะเปลี่ยนอัตราทดใหม่ก็คือปรับขึ้นจานหน้าใหญ่แล้วก็ balance หลังเฟืองใหญ่ควบคู่กันมันก็จะได้ torque ได้น้ำหนักเบาในตำแหน่งเดียวกัน แต่มันจะปลอดภัยกว่ากับการใช้งานนะครับในรูปแบบของเขาแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกในเรื่องนึงเรื่องของการปรับแต่งจะมีอยู่2แบบปรับแต่งด้วยตัวเราเองแล้วก็ปรับแต่งผ่านแอปนะครับส่วนตัวแอปจะทำยังไงจะปรับแต่งยังไงเดี๋ยวผมมีเพิ่มเติมคลิปให้ในตัวรายละเอียดของการปรับจูนแบบผ่านแอปนะครับแต่หลักๆถ้าอย่างเราเบิกรถไป1คันมันจะได้กล่องอะไรไป1กล่องพร้อมกับจะมีแอปให้เราดาวน์โหลดพอโหลดแอปตัวนี้ไปเราจะเห็นรายละเอียดของการ ใช้งานกับตัวนี้ด้วยรวมไปถึงการดูสเปคของปริมาตรของแบตเตอรี่ที่เราชาร์จว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยตัวนี้เราจะดูผ่านแอปได้ทั้งตัวสับจานนะครับแล้วก็ตัวตีนผีเราสามารถดูผ่านแอปได้แล้วก็สามารถจูนปรับแต่งเกียร์ผ่านแอปได้ด้วยเนี่ยครับมันคือเทคโนโลยีใหม่มันเป็นรูปแบบของการพัฒนาอุปกรณ์ให้มันต่อเนื่องแล้วก็ที่สำคัญโจทย์ของทางเราก็คือทุกอุปกรณ์ทุกตัวโครงสร้างของจักรยานเราอยากให้ผู้ใช้ผู้บริโภคคนปั่นจักรยานเข้าถึงอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้นถ้าพูดถึงเรื่องราคา มันเป็นอะไรที่มีมิติที่แตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนเราอยากปั่นเฟรมคาร์บอนล้อคาร์บอนเปิดในใจยังมีงบเป็นหลักแสนนะครับแต่ปัจจุบันการแข่งขันของตลาดแล้วก็รูปแบบของความเป็นจักรยานมีรายละเอียดที่เขาเรียกว่าความคุ้มค่ากับผู้ใช้งานเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็เป็นผลพลอยได้เป็นผลอันดีของคนปั่นจักรยานช่วงหลังๆนะครับอย่างผมแจ้งราคาคันนี้ก่อนก็คือราคาเปิดตัวต้อนรับปีใหม่เลยตัวนี้จะอยู่ที่ 49,900 บาทใช่ไหมครับไม่ถึง 50,000 งบไม่ถึง 50,000 แต่ได้รถ complete เซตนี้ได้รถฟอร์ม aero สไตล์ที่สวยแบบนี้ได้ล้อคาร์บอนไปปั่นได้ดุมคาร์บอนพร้อมงานซ่อนสายและที่สำคัญได้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทางค่ายเราก็คือเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้านะครับข้อมูลของรุ่นนี้อยู่อาจจะมีข้อมูลเรื่องของสีด้วยกันทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมด7สีนะครับแล้วก็ไซส์มีด้วยกันทั้งหมด4ไซส์รายละเอียดหากลูกค้าท่านใดนะครับเฮ้ยอยากไปชมตัวจริงอยากไปลองสัมผัสการปรับเปลี่ยนเกียร์ว่าเหมือนที่ผมแจ้งแค่จิ้มจิ้มกดกดเบาๆรูปแบบการทำงานของเกียร์ก็สัมผัสแล้ว smooth ด้วยทำงานได้รวดเร็วด้วยทำงานได้แม่นยำด้วยก็ลองแวะเข้าไปดูตาม dealer ของเราในทั่วประเทศนะครับตัว R12 Pro ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าน่าจะมาตอบโจทย์สไตล์นักปั่นได้ครอบคลุมจริงๆเลยได้ทั้งสายบู๊สายออกกำลังกายรวมไปถึงสายแข่งขันตัวนี้นะครับรายละเอียดคร่าวๆส่วนคลิปเพิ่มในเรื่องของการปรับแต่งผ่านแอปเดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ